Grow a Garden ทุกคนครับ ผมมีเงินอยู่0 บาท แล้วผมเพิ่งเข้ามาเล่นแบบนี้ เอาแค่เราไปขายก่อน ติ๊งโอ้ได้มา56 บาท ผมอยากรวยว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าบัฟเยอะอะ อุ๊ยได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วทุกคน <laughs> อุ้ยของบ้านใครอ่ะ อ๋อบ้านใคร อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ทุกคนผมเอาไปขายผมไม่สน ผมไปขายไม่สน เท่าไหร่อ่ะ ดูเงินได้ป่ะนี่ไง house หูย อุ้ย อุ้ย นี่นะครับวิธีรวยทางลัด โห โห